เอาหรือมันเป็นเทียนเนี่ย
นี่กระชายกับนี่เหรอเนี่ย กระชายเนี่ยนี่
ใส่ฝุ่นเฮียนข่อยเต็มอยู่กระชายในกระถางดอกไม้ก็ไปเบิ่งมีแต่กระชาย
นี่ก็ปลูกไว้
พอให้แม่ปลูกไว้แค่เต็มอยู่ นี่หัวเหรอดินะอยู่กระถางดอกไม้นะ
มามุ่นออกกระบอก
ไว้อะไรดินน่ะ
เอาดินเอาไปยุดว่าเอาหญ้าออกหญ้ามันก็ต้องมีกับหญ้า
เอาใส่นี่ก่อนดินเด้อ เออ
หญ้าเด้อ
บ่ กินอะไรอยู่ เป็นคุณ ยังเสียไม่ได้สั่นยังเสียสั่น
เสียแบบใดค่ะ
ดินน้องที่
มันดึงบ่ได้ดอก
มันดินเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้
ต้องเคี่ยวซะก่อน
ดินซุ่มปานนี่
มันก็ดึงออก
ยาวนี่มันหักอยู่ชื่นนี่
ตั้งมันหมดแล้ว
คือหาแนวปลูกได้บัด
เอาไว้นี่แหลม ใส่
เออมาเอาไปนั่น ถ้ามันเป็นข้าง
โอ้ยไปตัดไม้ดอนผู้ตาบ่อึดบ่อยาก
บ่คือกัน
ส่วนที่พอแม่พาเข้าไปอย่างเงี้ย
ข้าไปนี่แล้วดูหลังบ้านนี่ก็ตอนพุทธาดอก
แจกละห้ายานที่หรอ
นี่ดอก
เอานี่
เรามีไหมไทยบอกมีเมียกับปะเนี่ยนั่นไปตัดเอาเบิด
เห็นเจียมบ่
นี่อยู่
มันนี่มีการบ่ค่อยเป็นไป
หามหกอยู่ที่แม่ว่า
วางสิรถลอยละหกโล
ผู้เหี่ยวว่าปลูกอะ บ่ดีเด้อ
ไข่มันขึ้นข้างงามๆมันงามอยู่ไข่มันไข่มันมาข้าง
แต่ตัวที่งามอยู่น่ะมันกินไป
ไข่มันมาข้างงามๆมันงามอยู่ไข่มันมาข้างบ่งามมันจังบ่งาม เออนี่ล่ะก็เดี๋ยวเอาไปกระถาง
ในกระถางกระถางได้หลาย โอ้ยแค่นี้นะเจ้า มันแกนหลาย มันเป็นชุดงามแล้วแต่ที่ซื้อดินนั่นมาสะสมน้ำ
มาขุดอันนี้ใส่อันนี้ หนาวมันอยู่ปลูกได้ปลูกหอมก็ได้ผักเลย
มันต้องขุดออกเลยคุณ
แม่น
แต่ว่าต้องไปลกออกจะขุดออกเลยขุดขุดมาใส่โบกใดมันหน่อย
มันเป็น มันขุดไปใส่โบกขึ้นแบบ
ขุดไปใส่โบกนั่นเราอันนี้เขาอันดินมาผสมสั่นว่าไร
ย้ายไปใส่เสียมเราอยู่นี่
เดี๋ยวเขามากเลยดิ
ว่า
ข่อยก็เก็บขึ้นมาแล้วหาขึ้นเนี่ย
เอาแต่ขี้ดินเฮียน
สมมติเจ้าก็ว่าฝนตกแล้วก็เมียตัว
กูข่อยไล่ขาแล้วเนี่ยเอง
บัดนี้เขาบอกก็ไปคุณเอา
ก็โซนนี้นะ
ไอ้คุณเฮ็ดไม่ว่าคุณเฮ็ดข้าวเดียวกันแล้วดินั่นไม่ว่าจังซี่เออเมียนนางไปนางมากินตำบักจัน
มันมีหยาเลยบอกแล้วก็ลงมาเอาหยา
ตั้มกัน
กินไปกินมาหอยเฮาเฮ็ดเบียกกันแล้วดิคุณเฮาสิมานั่งโซกัน ได้ไปบอกอีแม่มึงอีแม่แล้วว่าไปตัดเอาคนเดียวเพิ่นว่า เพิ่นว่าเออข่อยเฮ็ดแทนเจ้าแม่เงินข่อยให้เจ้าอันละเพิ่นว่า
เราอยากมาเราขัดจังหวะเรา
มาคือเก่า
ข่อยย้านเราเมื่อย
ข่อยบอกว่า
เจ้าขายเรามาปลูกตัวบัดนี้นี่
เจ้าจะไปเบาเด้อล่ะว่าจะมาหารับจ้างอีก เจ้าจะไปเบาเด้อล่ะ เท่าแล้วอยากอายลูกที่อยากอาย ไม่วางไปดอก อยู่บ้านเขาก็เห็นให้เจ้าลำบากนี่
อ้าวถึงขั้นเหนืออีกก็แต่เราเห็นเนี่ยเราเห็นคักตัว
ก็เข้าใจอยู่
เราได้เงินพร้อม
เฮ็ดให้ผู้อื่นก็เฮ็ดเฮียนกับของ
เครียดดิ บ่เขาก็ซีเรียสดิ เขาบ่คิดว่ายากปานนั้นเด้
ก็เลยว่าอั่น ไอ้กุลบอกให้มาเฮ็ดลินลินเด้อเลยว่าจั่งซี้ดอกเฮ็ดลินลินเด้อ เล่นม่วนๆกันเด้อผู้อื่นเขาเห็นในคลิปเขาสิว่าอั่น
เออจังซั่นสิว่าเฮ็ดพ่อได้กินปลาทู
จังบักเตยเฮ็ดบ่เป็นหยังเด้มันเป็นผู้บ่าว
ที่ตักเนี่ย
นี่แม่พ่อเนี่ยสิเอาดินมานี่
เอาน้องเดียวหน่อย
ลงมาถมเหนียว
ต้องเอาลงใบเป็นรถเอาเลย
มาแล้วแล้ว
เราก็เกี่ยว
มีผู้ใดสิลงบ่เคยเห็นบ่
โอ้ยเขาเกมันมีแต่ดินน่ะนั่นว่ามันจะเอาดอกจังน้อยจังลง
นะ นานี่บ่มีดอก
บ่เป็นตาเอากะตามเขาบ่ได้เอามาปลูกผัก
บ่ปลูกกระซ้ำดินสาเสียมาหยัง
นานี่บ่มี
หน้าฝนตกมันก็เลยตุ้มเปียตัว
พอเขาขายกันจักบาทเลย
เออ เขาหนาดินน่ะมันบ่ถูก
ดินเขาซื้อมาไว้เขาบ่ขายถือ
มันดินหน้า
นี่
ปกไปท้องขึ้นเขาเจ้าอันเมาเอาที่ไหน เขาจะเป็นรีสอร์ท
ซื้อมาไว้ เขาเมาดินั่นน่ะ
เพราะว่าจังน้อยนี่คาเฟ่คือสิดีแต่ว่าเป็นนางคาเฟ่
อยู่ไส
นี่ทาง
บ่
เขาเฮ็ดรีสอร์ทกับคาเฟ่ที่อยู่หันบักหลาย
มองได้ มองได้
มองข้างที่ขึ้นถนนใหญ่น่ะมันมีคม
งานนิคมเนี่ย
อ๋อ
มันโน่น
อืม คาเฟ่มันต้องร้านเรา
หกย่างน่ะ จนว่าเขามั่งออกหมดเพราะแห้ง
คาเฟ่ไม่คนไปกินนมอะไรล่ะ
เขาสิเฮ็ด
ตำนานเรา
เต้ยเต้ย เต้ยเข้าไปเอาไม้มาฟันอันนี้ออกบ่ลูก
ไม่อ่ะ
เข้าไปเอาอันมาฟันอันนั้นออกบ่
เงียบ
มันยังบ่บังมันเข้าไปมันฟันต้น
อันนั้นสันดอกบันได
เออ
บันไดเล็กอยู่เฮียน
เงียบแบบ
เออเอามีดมาฟันฟันฟันมันใกล้ๆไปถึงเหลือเลย
เอามี เอามีขอตามมานำ กับบันไดเหล็กซ้ำนั่นล่ะ เดี๋ยวแต่นี่
ถ้ามันตายแล้วที่นี่ใบอันงามันสิถูลงเนาะก้อนเนาะ งาสิเป็นอันกรอบ
ตามลงเลยเหรอใส่หลอดเส้น
แมน
เอาเลยเอาเลย
นี่ก็นี่กดออกไปก็แล้วบัดนี้
ไอ้แหลม มันขึ้นขอยเมื่อยแล้วก็กินยาพารานอนก็เจ็บกิน
เออ
กินหอดยานอนหลับเขาว่าเมื่อก็ไปเฮ็ดแมนอีกดอกมือ
ลืมถามมันพ่อใหญ่อัน
ปัดพ่อเศร้าไอ้แหลมเอาอีกแล้ว
ลืมถามพ่อใหญ่
ข่อยแล้วคือพ่อพ่อต้องแดงมาเอายานอนหลับไปกิน
ข่อยลืมถามพ่อใหญ่อันแดงมาแล้วกินแล้วแล้วเป็นจังได
เล่าเมื่อยเล่าเมื่อยกูเอายานอนหลับไปเล่าไปกิน
เลยแล้วยางไก่อยู่
เออลืมถามเล่า
คนอย่าง คนลงอย่าง
เออก็บ่มีหยังดอก
อ้าว ไปแล้ว
ถ้ามันเป็นบวกเป็นบวกปลูกค้างเนี่ยตายตัว
เนี่ย
ไม่
โอ้ เอาดินเผาดินใส่ แฟนเป็นบวกน้ำ เออแฟนกับเป็นตะยูตัวละไอ้คุณ เฮ็ดเราก็เป็นตะยูตัวละ
คือบ่ขึ้นเฮ็ดแตะโดน
เป็นตะรับแขกดีอยู่
ถากออกหมด
เนี่ยแม่เอาเนี่ยยัดเอาหญ้ายัดลงไปน่ะ
ให้มันเน่าแต่
หมอใส่หู้เนี่ย
แต่สัญญาณมันก็โป่งขึ้นมา
มันโป่งยังไงเนาะตายตัว
ขันยัดกันยัดขันยัดลงไปลึกๆบ่ให้เห็นหญ้าอันนั้นค่อยค่อยเอาไปทมไปล่างให้นั่นน่ะ อืมยัดบ่ให้เห็นหญ้า
คนดินลงไปเลยค่ะ
เราบ่กลน บ่สิถากลงไป
น้ำ น้ำ
เดี๋ยวไปรู้เลยมันสิเหลือเห็นหญ้า
น้ำมันไหล
เนี่ย
ก็ต้องยัดลงไปให้มันบ่เห็น
น้ำมันไหลลงไปในหันมันสิซึมไปเฮียน
อืม นั่นก็ต้องยัดจังซี่ อันนี้ก็ต้องถาก
เอาถังขยะมาตั้งมาที่นี่ จะถิ่มถุงขนมให้มันหก
อืม
ถังขยะไปตั้งผลมันจะไก่คน
ถากให้มันเสมอกันแบบนี้เอาหมกยกถากให้มันเสมอกัน ถากลงมาเสมอเสมอ หมักจกอันหนึ่งก็จักไปใส่
เออหันมากกับตะเบิ้งตัวหลายคุณ จะไม่อยู่ยังไง มันอยู่ไหนก็เลย
ไม่สูงไปน้ำบ่ไหล มันเป็นดินทรายแข็งกระเดะ
บอกอีแม่มันท่องเชยได้บัดที่เนี่ยเราถึงมาวางอย่างนี้เราถึงมาหย่องก็บัดที่
แล้วมันอีโจกไห้ล่ะจะให้มันนั่นใจมันหกอีกเด้อใจมันหกอีกเด้อ
แปดปีแล้วมาสิเราเป็นคนสะอาดมาสิ
สิบอก อืมต้องจ้างเล่าทุกมือต้องจ้างเล่าทุกมือค่อน
เออแล้วมองลงดีดี เรื่องนี้
ถามเล่า
ถามเราว่ามันทำอยู่ที่ไหน
ให้จังบอกเขาเจ้า
ตัดโลดได้อีตัด
ฉันบอกว่าน้องแต่
ตัดตะตำตำเลยแม่เตยดีป่ะ
ต้องไปเอา
ไปบอกหลานได้
บอก
เอาตัดตำซ้ำผีเลยซ้ำใดค้อนตัดมันสิตัดได้บ่มันสิเลื่อยตัดใส่
อ๋อน่ะ
นี่แม่ป้าว่าเห็นไหม
เอาบันไดขึ้นเออตัดออกก้อนหนึ่งหกเปิดรถออกเลยเลยน้องบ่รถ
ขันเดียให้มันเป็นเพี้ยให้มันเพี้ยมันนี่ก็ได้เพี้ยละเอาเพี้ยมันตัด
มึงหันหกตึงเดียวก็เห็นหอดเฮียนอันหน้าบ้านเพิ่นก็แห้งมืดจื้อๆอยู่ <laughs> ยามมื้อคืนไฟก็ไฟอันก็บ่มีจักหลอด
ไฟก็บ่เพราะว่า บ่มีจักหลอดเพราะว่าเฮาปิดบ่ล่ะเฮา
โอ้ยบ่เปิดอยู่
ซื้อโซลาร์เซลล์มาติดจักหลอดเนี่ย
เพราะว่าเฮานอนเอง
มันส่องมาหน้าบ้าน ข่อยปิดอ้อมเฮียนอยู่เฮียนข่อยยามคืนโซลาร์เซลล์เต็มเฮียน อยู่ซุมมุม
เดี๋ยวก่อน
แดงเจ็ดเลย เออหมดเอง
ทางมันนี่นั่นบ่ล่ะแล้วมันสิไฟบ่นี่แต่ว่าป้าว่า
ตัดได้ดอกตัดลงหมดแดงเอาออกไว้ยัง
เนี่ยป้าว่านี่ตัดนี่มันสิกว่าว่านี่เนี่ยป้าว่าตัดหมองที่แม่
ตัดลงโหลด
แม่นตัดลงเลย
ตัดลงเอากองไว้หั่นก้อนให้หมดมันหนีก่อนมื้ออื่น
เออเพิ่นเขาจะมาเฮ็ด
มื้ออื่นจังเอาออก
เออเขาขอแต่ว่าตัดนี่มันลางตัดตัดนี่แม่
ตัดลง
ตัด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 
ตัดลงไว้เราเราเอามีดฟัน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 ไว้มืออื่นจังขนให้หมดมันออกก่อน
ไฟใส่
หนูลงมาทั้ง
บอบอบอบ่ถือดอกสายไฟอ่ะ
มันบ่ลมหยังแต่เขาตัดบ่ลมดอก
อ๋อ หางแต่ใบมันน่ะแม่ลงก่อนไหม ไฟตัดน่ะต้นมันน่ะตัดลงทีหลัง
เอาบันไดมันต้องเอาบันไดมาคืนนั่นแต่เอาบันไดขึ้นเราจับบันไดหายเตยกับถากถากลงก่อน
มามาแม่ตอนแล้วมาตักให้ร้าน
ถ้าตัดลงต้นใหญ่มึงเอาบ่ได้ดอกเนี่ยมันต้อง